นะเจ้าต้านอนุมูลอิสระตัวนะเจ้าเฮาก็เอาไปคั่ว เวลาเอาไปคั่วนะคะ
มาในงาน
ท่านก็
ประกวดน้ำพริกไทยจ้ะ
เด็ดเอาแต่เม็ดนะคะ เด็ดเอาแต่เม็ดอย่างนี้ แล้วเอาไปคั่วในกระทะค่ะ เจ้าคั่วในกระทะแล้วก็บดออกมา
นี่จ้ะ
บดออกมาเนี่ยเจ้า
น้ำพริกแต่ละภาคแต่ละจังหวัด
แล้วก็มันก็จะได้ป่นอย่างนี้นะเจ้าซึ่งเป็นที่น่ายินดีว่าโครงการหลวงที่เชียงใหม่ ได้ ทำมะแขวนบดนะคะโดยเอาของพี่น้องค่ะในเครือข่ายเชียงใหม่นะคะเอามาบดเป็นการส่งเสริมอาชีพซอฟต์พาวเวอร์ของชุมชนค่ะก็เอื้ออำนวยความสะดวกให้แก่
อ๋อ
คือเดี๋ยวนี้เนี่ยเดี๋ยวเสร็จงานนี้ก็กลับ
พวกเรา และที่สำคัญก็คือ
ไปเพื่อจะทำข้าวต้มให้เขากิน
กระเทียม ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนน้ำพริกหนุ่มเลยหอมแดงต้นหอมผักชีเหมือนน้ำพริกหนุ่มเลยต่างกันตรงที่อันนี้ใช้พริกแห้งกับมะแขวนเท่านั้นค่ะเดี๋ยวเราสองคนจะตำเลยนะเจ้า
ค่ะ ตอนนี้นักเรียนด้านหน้าของเรานะคะ จดกันใหญ่เลยนะคะ มีกระดาษปากกาใครไม่มีกระดาษปากกา บอกได้นะคะ เดี๋ยวทีมงานหาให้เพิ่มนะคะ
เจ้า
ตอนนี้อาจจะต้องตั้งใจฟังเสียงครกระหว่างแม่ปุ๊กกับน้องสร้อยนะคะ
เจ้าแม่ปุ๊กนี่ก็ต้องฟังก็ได้เจ้าแม่ปุ๊กนี่สามีแล้ว ฟังเสียงครกตามจากน้องก้อยเลยเจ้า สมัยก่อนนี่เพื่อนเจ้าจะมาจีบสาวจะฟังเสียงครกนะเจ้า อ่าของแม่ปุ๊กพอละเอียดแล้วนะเจ้าก็จะใส่หอมแดง ลงไปเลยนะเจ้า อันนี้จะทำให้ หวาน
อันนี้แรงจริงค่ะมีหน้าล่ะ
เชิญชิมน้ำพริกได้ค่ะ
จะทำให้หวานนะเจ้า
ไม่ซื้อไม่เป็นไร
หวาน
เชิญชิม
ขออนุญาตค่ะ
อะไรดีคะ ผักเนื้อผัก เบาหวานก็มีค่ะ
กินไม่ได้ เคี้ยวไม่ออก ไม่เคี้ยวไม่ออกเป็นไตเขาซีตัวกินน้ำพริกตัวเองไม่ได้เขาไม่ให้กินยากิน
สมาชิกชาวคอนโดไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะคะ ห้องข้างล่างเขาจะตามหาเอานะคะ
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปนะเจ้า
ไม่ได้เมื่อยค่ะตรงนี้
ของแม่ปุ๊กนะเจ้าก็จะใส่
คุณครูเอาอะไรมาขายบ้าง
พริกนะเจ้าใส่พริก
น้ำพริกเนิน
พริกแห้งคั่วนะเจ้า
ขออนุญาตนะคะ
แดงนะเจ้า ก็จะมีกลิ่นหอม
อันนี้ของวิทยาลัยดุสิตธานีเป็นน้ำพริก
ต้นหอมผักชี
ดูจ้ะ
นะเจ้าต้นหอมผักชีจะเพิ่มปริมาณแล้วก็ลดความเผ็ดนะเจ้า
โอ้โห
มันจะไม่รอดได้ยังไงแล้วอาจารย์คนนั้นอ่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตนะคะ
Good afternoon.
อันนี้เป็นของ โอ้ดูนี่จ้ะ
ร้อนเลยนะ
ขอบคุณค่ะ โอ้
ชิมได้นะคะ ชิมไหมคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใช้น้ำ
ขอขออนุญาตนะคะ
สลับกันก็คือน้ำพริก
ดูก่อนได้นะคะ
นี่จ้ะน้ำพริก
ที่ใช้น้ำผักสดที่จะมีความเปรียบเทียบแค่ของส่วนของน้องสร้อยที่เป็นน้ำพริก สดนะคะ ซึ่งก็จะมีน้ำจากพริกสดอยู่แล้ว ก็ให้ใช้ตัวแห้งนะคะสลับกันไขว้กัน เดี๋ยวขอเงียบฟังเสียงครกน้องสร้อยแป๊บนึง เอาละค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะติดต่อด้านหน้าเวทีได้เลยนะคะ สนใจน้ำพริกนะคะ อยู่ตรงนี้เริ่มได้กลิ่นแล้วนะคะ
งั้นเก็บแล้วจ้ะ
เมนูนี้ต้องออกแรงจริงๆนะคะ เมื่อครู่น้ำพริกกุ้ง เสียบยังใช้การ
Jetzt fertig.
คั่ว
Wir gehen noch mal an der Seite.
เพราะว่าน้ำ วัตถุดิบสุกมาแล้วนะคะ แต่อันนี้อย่างไรก็ตามต้องไม่โขลกนะคะ เพราะนั้นชาวคอนโดต้องอุดหนุนไปก่อนนะคะ
ประมาณนี้จ้ะ
ไม่สามารถโขลกบนตึกได้นะคะ เดี๋ยวก็ถามว่าห้องไหน
อันนี้อยู่บ้านบอกไม่ค่อยได้โขกเจ้าปวดแขนเจ้า
แม่ก็ปวดแขนเหมือนกันวันนี้แม่ก็เลยแบบคนโขลกมาช่วยให้เรา
ใจลูกอย่างเดียว
ใช้ลูกอย่าง
Nein, ich kann nicht die Leute, das geht nicht.
ใช้สามีได้ไหมคะ โอเคค่ะ คนโสดทำเมนูนี้ ได้ไม่ได้นะคะ
Verstehst du?
อ่าเขาจะเอาน้ำผักใส่นะเจ้า
ว้าวมาแล้วค่ะ อันนี้
น้ำผักของน้องก้อยใส่
โอ้โห
ขออนุญาตนะคะ
แม่บอกว่าน้ำผักแห้งเนี่ยมีค่าแบบ
ขออนุญาตค่ะ
เมื่อครู่ใส่ให้เราไปเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แสดงว่าวันนี้เราจะได้กินเมนูที่ทรงคุณค่ามากๆเลย
อันนี้มะกอกจ้ะ
ไม่ห่วงตัวเลยนะคะแม่บอก
น้ำพริก อันนี้ทุกคนรู้จักไหมจ๊ะ
เจ้าของ
อันนี้มันคือ
ร้านเขาไปออกบูธอยู่ข้างหน้า
อพยพมาจากสิบสองปันนา
เออจำชื่อไม่ได้นึกไม่ออก
กระจับ
กระจับ ทุกคนนี่แปลกๆนี่คือมันคือกระจับจ้ะแต่กินอร่อยมาก
นั่นแหละครับ
ขอบอก
จะได้หยุดไม่ได้
กล้วยน้ำว้า นี่จ้ะ ขอบคุณค่ะ นี่ตลาดนัด ตลาดนัดสีเขียวคนทาม ก็เป็นข้าวกล้องประเภทข้าวของเราจ้ะ โอ้สวยมาก อันนี้เป็นแกงใต้ อ๋อ ก็ประมาณนี้จ้ะ ขอบคุณทุกคนมากจ้ะ